สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับทีมนะครับผมหลังจากที่หายไปตั้ง สามสี่ วันเนี่ยนะครับ วันนี้ทีมก็เอารถเข้าใหม่นะครับ มาให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ แล้วก็ทีมต้องขอขอบคุณนะครับกับคนที่กดติดตามกด Subscribe ให้กับทีมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมอย่างมากเลย ตรงนี้ทีมก็ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับทีมจะมาแนะนำกับเจ้าคันนี้เลย Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ แต่บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมราคานะครับก็อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวทีมจะพาไปดูรอบๆคันกันเลยครับผม ก็จะมาดูรอบคันกันนะครับผม ก็กับตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ และก็ที่พิเศษเลยสำหรับคันนี้นะครับที่ผมคิดว่าซื้อไปก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยนะ ก็คือยางนะครับผมเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้จะให้กล้องแพนดูรอบๆคันก่อนเลยนะครับผม รถที่เรารับเข้ามานะครับ ก็บอกเลยว่ามีการตรวจสอบประวัติรถทุกคันอยู่แล้วนะครับผมก็ให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้เลยครับ เพราะว่าเราจำหน่ายโดยศูนย์ Honda นะครับผม โอเคครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ไปชมด้านท้ายฝาท้ายกันก่อนเลย โอเคครับ โอเคครับ หลังจากนี้ก็จะมาดูด้าน ฝาท้ายที่เก็บสัมภาระเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับกว้างขวางเลยแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเครื่องมือครบไหมนะครับ ก็จะมีเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบนะครับ แล้วก็ไม่มีร่องรอยการ ชนนะครับผมเดี๋ยวให้กล้องแผนดูตรงนี้ด้วยว่ารอยซีลกันน้ำเดิมๆจากโรงงานเหมือนนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปดูภายในกันเลยครับ หลังจากนี้ก็มาดูภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับเป็นสีดำนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบนะครับผมกับรถที่ดูสปอร์ตนะครับ ก็แนะนำเลยจะเป็นคันนี้ได้เลยนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับก็กว้างขวางเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัว Civic FC นะครับ คนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่างทีมก็นั่งได้เช่นกันครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงคอนโซลด้านหน้าเลย ครับแล้วก็มาดูภายในกับเจ้าคันนี้กันเลยนะครับ กับเลขไมล์เพียง สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้คอนโซลจะเป็นแบบแยกส่วนนะครับผม อ่าเดี๋ยวถ้ายังไงก็ไปดูในส่วนต่อไปกันเลยครับ โอเคครับ หลังจากนี้ก็จะมาดูตรง ห้องเครื่องกันเลยนะครับ ก็บอกเลยว่าทางเรานะครับจะไม่รับรถชนหนักหรือจมน้ำทั้งสิ้นนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเม็ดอาร์ค ทุกตัวน็อตยังไม่ได้ไขเลยนะครับ สำหรับคันนี้ โอเคแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวเราก็ ไปคุยกันสรุปเรื่องรถกันต่อได้เลยครับ ครับก็หลังจากชมรอบๆคันกันไปแล้วนะครับผมวันนี้ทีมก็จะมาสรุปกับคันนี้เลยนะครับผมจะเป็น Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับผมกับเลขไมล์เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตรนะครับราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพอดีมาหลายคันมันจะเบลอๆหน่อยครับผมก็ตรงนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจก็เข้ามาติดต่อกับทางเราได้เลยนะครับหรือติดต่อมาที่ทีมเลยนะครับผมที่เดี๋ยวเบอร์ทีมจะให้ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ขอให้รีบติดต่อเข้ามาเดี๋ยวทีมมีอะไรพิเศษพิเศษให้กับลูกค้าที่ติดต่อทีมมาทางนี้นะครับแล้วก็ยังไงวันนี้ทีมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ